คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ยังอยู่กับคุณนวลหงส์นะครับอภิธนาคุณ Managing Director บริษัทไชน่าทาวน์นะครับ คุณหงส์ครับ วันนี้เราทราบประวัติและของโรงแรมไชน่าทาวน์อายุกว่า100 ปีแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
มาถึงเมนูอาหารกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราเสิร์ฟอาหารแบบไหนครับ
ค่ะวันนี้เราจะเป็นเมนูเด็ดนะคะ 18 เมนูอิ่มอร่อยในย่านเยาวราชนะคะ โดยที่เราจะแบ่งเป็นของทานเล่น แล้วก็อาหารจานหลัก แล้วก็ของหวานค่ะ
โอ้โห 18 อย่างพี่ชาลอต
ค่ะเป็นเวลาที่ดิฉันรอคอยมากเลยค่ะ
คือคนทานอิ่มได้เลยใช่ไหมครับ 18 อย่างนี้
อิ่มแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าครับ ไปทดลองชิมกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มาเริ่มกันเลยครับ
จะชิมเดี๋ยวต้องถอดเฟสชิลกันสัก
แน่นอนไม่งั้น
โอเคค่ะ
นิดนึง
ชิมไม่ได้ <laughs> นะครับ
ค่ะค่ะ
你好，国语街兵大家好 สวัสดีค่ะ ทางโรงแรมไชน่าทาวน์ของเรานะคะ มีความยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นรายการนะคะจากเริ่มต้นออเดิร์ฟนะคะ จาก 5 ร้านดังนะคะ จะเริ่มต้นด้วยเชิญจกโต๊ะเดียวนะคะ ที่ว่าเป็นตำนานที่ว่าเก้าอี้โต๊ะดนตรีเลยนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีบจากพัวเส้งฮง แล้วก็จะมียำเกี๊ยมไฉ่จากเจ๊แดงนะคะ ที่ว่าอร่อยเด็ดมาก
โอ้ใช่
แล้วก็มีหมูสะเต๊ะท่องกี่นะคะ แล้วก็จากก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยว
อืม
ยักษ์ที่ว่าคือหมูย่างดีเจ็ดนะคะ ลองชิมดูเลยค่ะ
ค่ะ แล้ว
ขอโทษนะฮะนี่คือ1ใน18นี่แค่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
จานแรกใช่ไหมครับ
นี่หนึ่งเหรอ
อันนี้
อันนี้คือออเดิร์ฟ
ห้าอย่าง
อันนี้ห้าแล้วห้าแล้ว
ค่ะ
นึกว่าหนึ่ง
อู้ตกใจตกใจ
นี่ห้าอย่างค่ะ อันนี้คือออเดิร์ฟนะคะ
อันนี้คือออเดิร์ฟมี
ออเดอร์ห้า
ค่ะออเดิร์ฟ
ห้า
อย่างค่ะ
ห้าอย่างนะคะ
อันนี้มีห้าอย่างและอันนี้คือของขนม
น้ำ
ค่ะขนมจีบ
จีบ
ใช่ค่ะน้ำ
อะ
เป็นจิ๊ก
จิ้ม
จกโต๊ะเดียวค่ะ
โชว์ ค่ะ
เวลาทานเราก็เอาจิ๊กโฉวเทลงไปบนนี่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ขนมจีบนะครับ และเกี๊ยว โอ้โหนี่จัดจานได้สวยมากเลยนะครับก็คือ
เรา ค่ะ
นี่คือการสร้างมูลค่าเพิ่มของเรา
ใช่
นำมาใส่ภาชนะซึ่งดูน่ารับประทานนะครับแล้วก็จานชามช้อนส้อมอะไรเรียบร้อยเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ของที่เรามีอยู่ค่ะ
ครับ
คือไม่งั้นเราต้องไปไล่กินทีละร้านไงแต่ตอนนี้ห้าร้านมาอยู่กับเรา
คือแค่เดิ นทุกร้านก็เหนื่อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ขออนุญาตนะครับโอ้โห ไม่ต้องไปเดินหา มาถึงที่ที่เดียวครบจบเลยนะครับอิ่มอร่อยในที่เดียว
ใช่ค่ะไม่เหนื่อยด้วย อาหารจานหลักของเราอีกอันหนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแกงกะหรี่เจ็กปุยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ไข่พะโล้พันปี เราเรียกไข่พะโล้พันปีเพราะว่าดูสังเกตจากเนื้อนะคะ มันจะกรึบมากแล้วก็จะเข้มข้นมาก
อืม
ซึ่งเป็นเทคนิควิธีการทำพิเศษของเขา แต่ร้านนี้พิเศษตรงที่ว่าไม่มีโต๊ะค่ะ
อ
บางร้านืเขาก็เลยมีnickname
ม
ว่า เจ๊กปุยเก้าอี้ดนตรี เพราะว่าเป็นเก้าอี้นั่งแล้วก็เอาข้าวราดแกง
ที่เขาเอาเก้าอี้พลาสติกมา
นี่ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มีมาตั้งไว้ให้ดูด้วยนะครับนี่ว่าร้านนี้มาจากร้านไหนอาหารจานเด่นดังย่าน
ใช่ค่ะ
อ่า
เยาวราชเจริญกรุงนะครับอันนี้คือข้าวแกงเก้าอี้ดนตรีเจ๊กปุยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมครับเรายังผ่านมาไม่ถึงครึ่งทางเลยแต่ว่าก็เริ่มจะอิ่มแล้วนะครับเมนูนี้นี่ต้องบอกเลยว่าจัดมาในภาชนะที่สวยงามมากน้ำซุปแยกมาด้วยนะครับเมนูนี้คือก๋วยจั๊บนายอ้วนนะครับนี่นะครับ
นี่ก๋วยจั๊บในอ้วน
เดี๋ยวเรารินน้ำไปก่อนนะครับน้ำซุปไปก่อนนี่
แต่ในอ้วนพอมามีอย่างนี้ปุ๊บนะไฮโซขึ้นทันใด
โอ้โหหรูหราขึ้นมาเลยนะครับนี่รินน้ำซุปขึ้นไปนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะแบ่งน้ำจิ้มมาให้ต่างหากเลยนะครับอยู่มานี่เหมือนที่ใส่ไข่ลวกเลยนะอันนี้นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
นะครับ
จริงๆก็ใช่อยู่ค่ะ
ใช่อยู่เลยนะครับเติมไปนะครับคุณผู้ชม
ในอ้วนเนี่ยจะหนักพริกไทย
ใช
แล้วเป็น่พี่จะชอบเพราะว่าเป็นคนชอบทานพริกไทย
อ๋อนี่เลยเสิร์ฟมาในกำลังพอดีทานนะครับเนาะไม่ใช่ว่าทั้งจานแล้วกินแล้วอิ่มเพราะเรายังเหลือ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าหลักการเราคือเราชิมให้ทั่วเยาวราชเลย
อีกครึ่งหนึ่ง นี
นี่ไง
นะคะ
พี่บิ๊กลองชิมน้ำซุปสิพริกไทยมาก่อนไทยเลย
่ อ๋อ ของพริกไทยมาเลยนะครับเนี่ย
อันนี้เราจะเป็นราดหน้าร้านอยู่อีค่ะที่อยู่ในเยาวราช
เหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับเราเสิร์ฟโดยการเติมน้ำซุปนะครับลงไปในจานของราดหน้านะครับนี่
ใช่ อย่าง กระทะนี่จะร้อนหน่อยต้องระวังนะคะเพราะเราไปอุ่น
กระทะนี่ทำเหมือนไข่กระทะเลยนะฮะ
ไปตั้งร้อนมา ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะได้พอดีสำหรับแต่ละ
พี่ชอบ
นี่
ท่าน
ของเล่นเยอะ
<laughs> ต้องบอกว่าสนุกมากคนมาเนี่ยแค่มา บริการนี่ก็สนุกแล้วนะครับผมนำอาหารมาใส่ในจานนะ
ค่ะ
พี่ว่าผู้ชายมาทานเนี่ยต้องปรามาสว่าน้อย
ครับและแต่ ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
แต่โอ้โห
ทานไปเรื่อยๆค่ะ
มาถึงนี่ก็แบบ <laughs> เริ่มอิ่ม
แปลกดีนะครับนำมาใส่ในภาชนะคือที่เป็น ของไข่กระทะ
ใช่ค่ะจากอาหารเช้าค่ะ
ตอนนี้เป็นราดหน้ากระทะ
<laughs>
อันนี้คือผัดงี่เง่านะคะที่
ว่าผมเหรอฮะ
ไม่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 
เวลาพูด อย่าหันมาทางนี้นะ
อันเนี้ยที่มาเนี่ยเพราะว่าคนขายที่เขาเล่ากันมานะคะว่าเหมือนกับแม่ทำกับอาหารให้ลูกถามว่าอยากกินอะไรไม่บอกสักทีนึง ก็เลยเอาทุกอย่างมาผัด
ครับ
ออกมาเลยเป็นผัดงี่เง่าแล้วปรากฏว่า อร่อยมากแล้วก็ลูกค้าติดใจหน้าตาจะคล้ายๆคั่วไก่ผสมหลายๆ
นี่คือคุณูปการของลูก
ใช่ค่ะ
<laughs> ที่ไม่ตอบสักที ตอนนี้ต้องตาพี่นะเพราะว่าของหวานก็ต้องคนหวานหวานนิดนึง
ครับ เชิญเลยครับ
<laughs> ค่ะแต่ว่าขอโทษค่ะมาถึงของหวาน1 2 3 4ชนิด
สามอย่าง
3อย่าง3อย่าง เจอ ปลาท่องโก
ปลาท่องโก โอ
อ๋ออย่างที่สีนี่คือสังขยานี่ไงคะ
แต่ ปลาท่องโกนี่ขึ้นชื่อมากนะขอบอก
ทำไมครับ
ปลาท่องโกของที่เนี่ยค่ะร้านไหนนะ
ร้านเสวยค่ะ
เศร้า
ขึ้นชื่อแบบคิวนะคะขอโทษไม่แพ้การบินไทยหรอกค่ะอร่อยอร่อย
อันนี้คือเขาขายเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวป่ะฮะ
ไม่ค่ะเขาขายทั้งตอน
เอาขายทั้งวันขายทั้งวัน
และอันนี
ไม่ทั้งวันค่ะขายตอน้เย็น
ของโปรดของโปรด
อะไรครับ
ลอดช่องสิงคโปร์
เราชอบสิงคโปร์
ที่ไม่ต้องบินไปสิงคโปร์
เพราะสิงคโปร์ไม่มีขาย
เพราะไม่มีขาย <laughs> ออริจิออริจิค่ะเจ้านี้อยู่ตรงแถวธนาคาร
อืม
UOB ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ออริจิแม่ชอบมาก
จับแน่
โอ้
เมื่อก่อนนี้พาแม่มาแล้วก็จะต้องถ่ายรูปข้างหน้าร้าน
โห อันนี้ก็น่าสนใจครับตอนดูเผินๆนึกว่าเซ็งเซมอีจริงๆ
ใช่ค่ะคือหมี่หวานค่ะ
เส้นหมี่เหมือนเส้นหมี่ก๋วยเตี๋ยวเงี้ยเหรอครับนี่โอ้โหให้คุณผู้
ใช่ค่ะ
ข้างล่างมีเส้นหมี่
ชมได้ดูว่านี่คือเครื่องแน่นมากนะครับเนี่ยหมี่อยู่ข้างล่างนะครับ
อะไร
เครื่องจะคล้ายๆบล็อกเกียค่ะ
เออ
คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าประทับใจมากๆนะครับแทนที่เราจะต้องไปตะเวนทานแต่ละร้านซึ่งเปิดไม่เท่ากันบางร้านปิดวันพุธวันศุกร์วันจันทร์อีกนะครับแต่ว่ามาที่นี่เนี่ยที่เดียวเนี่ยอิ่มอร่อยครบทุกอย่างภายในวันเดียวเลยนะครับต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณผมมากๆเลยนะครับวันนี้ได้พวกเราได้มาทาน
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชมอาจจะตกใจบอกโอ้โหมันเยอะแต่ว่ามันมีให้เลือกหลายเซตถูกไหมคะ
กัน อืม อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเซตที่เรียกว่าเป็นเซตจักรพรรดิละ
ค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะก็ติดต่อมาที่โรงแรมไชน่าทาวน์นะคะที่เบอร์โทร 02-225-0204 หรือว่า add Line @chinatown นะคะตัว at ก่อนแล้วก็ไชน่าทาวน์โฮเทล
ไชน่าทาวน์ติดกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็จะเห็นแล้วนะคะว่าถ้าเราไม่ท้อนะคะในวิกฤตเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสอยู่ บางทีโอกาสไม่ได้อยู่ไกลเลยอยู่รอบๆตัวแต่ว่าแต่เดิมเราอาจจะไม่มีเวลาที่จะพินิจพิจารณามันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยที่รายการนำทางด้านของโรงแรมไชน่าทาวน์มาเป็นตัวอย่างก็คือว่าเป็นตัวอย่างในแง่ที่ว่า ก็ยังคิดที่จะสู้ต่อนะคะแล้วก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็มีการต่อยอดนะคะก็ทำให้สามารถที่ธุรกิจก็ยังสามารถที่จะดำรงอยู่ต่อไปได้นะคะก็ในวันนี้ทางรายการนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหงด้วยนะคะขอบคุณมากค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ค่ะขอับคุณค่ะ
บ เดี๋ยวผมไปแพ็คของก่อนนะเพราะว่าทานไม่หมดนะครับ <laughs>